สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีระพลในฟุตบอลวันจันทร์นะครับวันนี้เป็นไงกันบ้างครับขอแสดงความยินดีด้วยกับแฟนบอลเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ 6 แล้วนะครับถือว่าเป็นเจ้ายุโรปที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งทีมนะฮะก็เหลืออีกสมัยเดียวจะตามติด AC มิลานแล้วนะครับก็อย่างที่เราคาดกันไปครับช่วงนี้หลังจากหมด รอบ 8 ทีมเข้าสู่รอบรองรอบชิงเนี่ยเป็นไงฮะผมเริ่มกลับมาแล้วนะครับเริ่มจะกลับมาแม่นแล้วนะฮะเมื่อวานนี้ผมหลายคนถามผมเข้ามาทั้งในเว็บไซต์ mm88new.com แล้วก็เพื่อนที่คุยกันทำรายการสดเกมออนด้วยกันก็ถามว่าใครจะเป็นแชมป์มากกว่ากันผมตอบบาเยิร์นมิวนิกทุกครั้งที่พูดเลยนะครับก็คือและผมมั่นใจด้วยว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะเป็นแชมป์ใน 90 นาทีหลายคนบอกอ้าวอาจจะต่อเวลาหรือเปล่าอาจจะไปจบที่จุดโทษหรือเปล่าราคาต่อรองที่ถูกกฎหมายของต่างประเทศเนี่ย ให้แค่ทายว่าใครแชมป์ด้วยนะฮะคือสูสีกันถึงขนาดนั้นแล้วก็บอกว่าบาเยิร์นกัน 40% ปารีสแซงต์แชร์แมงกัน 50% อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งก็สุดท้ายแล้วเป็นเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับจริงๆราคาต่อรองมันออกมาเนี่ยประมาณ เปแอสเชเนี่ยเป็นรองครึ่งลูกนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าโอกาสที่เสือใต้จะ เป็นผู้ชนะมากกว่าในค่ำคืนที่ผ่านมาก็คือประสบการณ์ครับแล้วก็ การเล่นเป็นทีมนะฮะแต่ก็ต้องยอมรับว่าพอลงสนามจริงแล้วเนี่ยเปแอสเช ไม่ได้ประตูเพราะมานูเอล นอยเออร์นะครับต้องยอมรับว่าเขายังคงเป็นมือหนึ่งของโลกจริงๆนะครับการเล่นทุกครั้งของเขา safe มาก safety first นะฮะคือปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็ไม่มีประมาทแถมยังเหนียวเหมือนเดิมนะครับจังหวะที่เนย์มาร์ได้บอลจากเอ็มบัปเป้แล้วหลุดเข้าไปยิงเนี่ยเป็นโกคนอื่นคงโดนลอดขาไปแล้วนะครับแต่ว่าประสบการณ์ของนอยเออร์นี่คือสุดยอดมากนะครับแล้วก็ต้องชมฮันซี่ฟลิคครับที่สามารถจัดการกับเอ็มบัปเป้ได้ดีพอสมควรแล้วการที่ เขาเปลี่ยนเอาคิงส์ลีย์โกมาลงสนามครับก็คือโกมาเนี่ยเป็นอดีตเด็กฝึกของปารีสแซงต์แชร์แมงมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ทางดีไหมก็คงดีแต่ passion นะฮะในการที่จะได้ลงกับเจอกับทีมตอนเด็กเนี่ย มันสุดยอดนะครับ จากอีวานเปเรซิชเล่นดีๆลองคิดดูฮะเปลี่ยนตอนที่ฮันซี่ฟลิคคือทำอะไรก็ดีไปหมดเปลี่ยนใครลงสนามก็ยิงประตูได้คิงส์ลีย์โกมานกลายเป็นคนทำประตูเมื่อวานผมเชื่อเลยว่าถ้าคุณอยู่อังกฤษนะคุณอยู่ต่างประเทศนะเขาจะมีให้คุณแทงว่าใครจะเป็นคนยิงประตูแรกกับใครจะเป็นคนยิงประตูชัย โอ้โหคุณผู้ชมครับใครแทงคิงส์ลีย์โกมานเนี่ยผมว่าโคตรรวยเลยฮะเพราะว่า ประตูแรกแน่นอนถ้าเป็นฝั่งบาเยิร์นก็คงเลวานดอฟสกี้อันดับ1อันดับ2คงเป็นโทมัสมุลเลอร์อันดับ3คงเป็นแซชนาบี้ อันดับ4คงเป็นแบบ ไอ เปริซิตหรือไม่ก็เชียโก้ฮันตาร่า หรือไม่ก็6 7 8คิมมิดอ่ะคือชื่อของคิงส์ลีย์โกมานน่าจะอยู่ประมาณที่15 16มั้งครับเพราะว่าน่าจะเป็นตัวสำรองนะครับคือใครแทงว่าโกมานยิงเข้านี่คือแบบรวยโคตรๆเลยส่วนอันดับ1ในการยิงประตูของ ปารีสแซงต์แชร์แมงก็คงเป็นเอ็มบัปเป้เป็นเนย์มาร์เป็นเดมาเรียลงมานะฮะแต่กลายเป็นคิงส์ลีย์โคมันยิงประตูได้ก็แสดงความยินดีกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกใครตามผมเมื่อวานก็มี ข้าวกินตลอดทั้งอาทิตย์นี้แน่นอนนะครับอ่ะยินดีด้วยนะฮะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นแชมป์ของบาเยิร์นมิวนิกส่วนยูโรปาลีกเป็นเซบีย่าผมทำนายถูกเป๊ะๆทั้งยูโรปาทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกเลยด่าไม่ได้แล้วนะฮะนี่คือเว็บไซต์ mm88new.com ครับเว็บไซต์ที่การันตีเรื่องของฟุตบอลหวยออนไลน์และเกมออนไลน์ผู้ใช้จริงกว่า 100,000 user นะฮะอย่าลืมครับแชร์กันเยอะๆใน YouTube และก็แชร์กันเยอะๆใน Facebook นะฮะไลค์กันแชร์ ทีเด็ด by Pop นะครับเพจของเรานะครับ วันนี้มีสั้นๆ1คู่ครับเป็นเกมเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกากลับมาเตะกันแล้วนิวยอร์กซิตี้เจอโคลัมบัสผมว่านิวยอร์กซิตี้เป็นทีมที่ใหญ่ครับนิวยอร์กซิตี้ FC วันนี้ชนะลูกนึงครับจัดไปขำๆวันนี้กะเพราหมูกระเทียมนะฮะเมื่อวานนี้รวยกันไปแล้ววันนี้1คู่นิวยอร์กซิตี้ FC พรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ FC บาเยิร์นบุนเดสลีการวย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 